สวัสดีครับ นี่ก็หลายคันหลายตัวนะครับ เกี่ยวกับมอเตอร์ ปั๊มสูบน้ำนะครับ ตัวนี้ขนาดสองนิ้วนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์ ปั๊มน้ำสองแรงมานะครับเอามาดัดแปลงเป็น brushless แต่ว่ามันยังใช้ได้อยู่นะครับเสียงก็เงียบดีนะครับ อ๋อทุกตัว ต้องเอามาเป็น brushless ทั้งหมดนะครับ ก็ตัวนี้เป็นขนาด ยี่สิบแรงม้านะครับ ของพิจิโร่ นะครับขนาดปั๊มสามนิ้วแรง บิดสูงนะครับแรงดันสูง ก็เอามาทำเป็น ระบบ brushless นะครับ ยังไงสนใจท่านใดก็อยากทำก็สอบถามได้นะครับอันนี้ของลูกค้าทั้งหมดนะครับไม่ใช่ของผมผมก็รับทำอย่างเดียวนะครับ ทุกขนาด ก็อันนี้ขนาดนี้ก็ทำเป็น brushless เหมือนกันนะครับ สองร้อยยี่สิบโวลต์ นะครับ ใช้กับจักรยาน <laughs> จักรยานพอดีนะครับ ก็ โอ้ไม่เล็กนะครับ อันนี้ก็มีโอเดเนียเหมือนกันแรงบิดสูง